สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ แดดอ่อนๆ พี่น้อง บรรยากาศพาชมสวนพี่น้อง มื้อนี้คลิป จะเป็นคลิปชมสวน แล้วก็เป็นคลิปเฮ็ดเสา ขายเสา ส่งเสาพี่น้อง แล้วก็งานพี่น้อง แล้วก็เป็นเรื่องงานพี่น้อง บรรยากาศก็จะเป็นการเฮ็ดเสา ราคาเสา แล้วก็จะมีอีกงานหนึ่งพี่น้อง เป็นงานรับงานขึ้นโครงสร้าง ปลูกโครงมุงหลังคาพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดคลิปอันนี้พี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดคลิปลงไปพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดคลิปลงไปพี่น้อง ถ้ารอติดตามนะพี่น้องเด้อ จะมีเป็นคลิปราคาปลูกโครงมุงหลังคาอยู่พี่น้อง จะขึ้นเสาปลูกโครงมุงหลังคาอยู่อีกงานหนึ่งพี่น้องที่รับ มันจะมีเฮ็ดเสา แล้วก็เฮ็ดงานพี่น้องทั่วไปพี่น้อง รับเฮ็ดงานทั่วไปนำพี่น้อง เป็นก่อสร้างนะพี่น้อง เป็นพวกก่อสร้าง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บมะเขือพี่น้อง เก็บมะเขือซุบพี่น้อง เก็บมะเขือซุบยามมื้อเช้าพี่น้อง หลังจากที่ปลูก มีหน่วยเห็นเลยพี่น้อง มีหน่วยให้พอได้เก็บด้วยพี่น้องเด้อ เป็นดอก ใส่ละพี่น้อง ดอกมัน นี่พี่น้อง หน่วยมัน เขือลายพี่น้องต้นนี้ มันมีเขือลายปนกันนำพี่น้อง พันธุ์เก่าเฮานะพี่น้อง มันเกิดเองมัน แต่ว่าเฮาก็เอามาปลูกให้เป็นที่เป็นทางนะพี่น้อง ช่วงเฮาปลูกผักนะ มันเกิดนำแปลงผักเฮานะพี่น้อง นี่พี่น้อง เขือขาวต้นนี้ เขือขาว เขือขาว ต้นนั้นก็เขือขาวพี่น้อง ต้นนั้นก็เขือขาวพี่น้อง คิดอยากซุบมะเขือเด้พี่น้อง สามหน่วยพี่น้อง งามพี่น้อง นั่นล่ะ เป็นดอก เป็นดอก เป็นดอกงามขนาดเลยพี่น้อง สามต้นนะ ปลูก นี่พี่น้อง เฮาเอาจากแปลงนี่แหละพี่น้อง แปลงคะน้าเฮานั่นแหละ มันเกิดเองของมัน ในที่ตกค้างมันนะพี่น้อง มันยังมี เรียกว่าจะมีหน่วยแก่อยู่พี่น้อง เฮาก็สับสับสับปนกันไป เฮาก็เอามาปลูกแซมกันพี่น้อง บัดนี้บ่ได้กาแล้วพี่น้องนะ เกิดเองอยู่ในแปลงผัก เพราะว่าเฮาเคยปลูกมะเขือมะพริกนะพี่น้อง เขือมะพริก สามหน่วย มาเบิ่งกอนี่ดู โอ้ นี่มันเป็นเฮือนพี่น้อง เป็นอยู่ นี่หน่วยอ่อนพี่น้อง แต่ว่าก็พอดี พี่น้อง นี่ล่ะ ส่วนมากมันสิเป็นอยู่เหง้าก่อนพี่น้อง มะเขือมันสิเป็นอยู่เหง้าก่อนเริ่มแรก บาดมันก็สิไล่ขึ้นมาตามกิ่งตามหยังมันไปพี่น้อง นี่ละอันซุมเด้อปลูกก่อนนะพี่น้อง ปลูกตั้งแต่พร้อมผักก็ได้พี่น้อง แล้วต้นนี้มีอยู่บ่ โอ้ เอาละพี่น้อง เมื่อวาน ใส่เบิ่งต้นนี้ก่อน พี่น้อง มีอยู่พี่น้อง กำลังพี่น้อง กำลังขึ้นดี มาเอาต้นเยอะบ้างพี่น้อง สองต้น มันจะมีต้นมะเขือลายพี่น้อง เขือลายกับเขือขาวปนกันนะพี่น้อง เป็นแมงพี่น้อง เป็นแมง กะยะ เอาเลยพี่น้อง อันนี้ตั้งแต่ทีแรกพี่น้อง เกิดตั้งแต่ทีแรก ตั้งแต่ปลูกพร้อมผักทีแรกมันเลย ต้นเยอะ ต้นเยอะกว่าหมู่นะพี่น้อง สิซุบมะเขือขาวกับเขือลายใส่กันพี่น้อง พอเลยพี่น้องเด้อ พอซุบเลยพี่น้องเด้อ บาดนี้เฮาก็สิไปเก็บผักที่เฮาสิใส่พี่น้อง เก็บผักที่เฮาสิใส่ไปเนาะ นี่พี่น้อง โอกาสนี้มื้อเช้าก็ได้ นี่คือผักที่เฮาสิเก็บใส่พี่น้อง มีหยังแน่ คือผักชีหอมพี่น้อง แล้วก็เบอผักบั่วพี่น้อง ไปลงไปเก็บเบอผักบั่วพี่น้อง ไฟเฮาก็ดังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <coughs> พร้อมที่จะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ เอามาเฮ็ดกินอยู่นาคือเก่านี่พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิไปทำงานพี่น้อง ไปโรงงานเฮาพุ้นแหละ อยู่บ้านเทิงพุ้นพี่น้อง ก็ประมาณช่วง 3 โมงมาแล้ว 3 โมงเกือบ 10 โมงมาแล้วมั้งพี่น้องเฮ็ดงาน สายอยู่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ผักชีหอมเฮา ใส่ผักชีหอม หอมเปรย์เนี่ย ถ้ามีก็ใส่ไปนำก็ได้พี่น้อง หอมเปรย์เนี่ยปลูกอยู่เฮือนพี่น้อง เฮาสิเก็บผักบั่วก่อนพี่น้อง นี่แหละ ใบผักบั่วพี่น้อง สองสามยอดก็พอพี่น้อง บ่ต้องเอาหยังมากมายพี่น้อง มันเชื้อลายพี่น้อง หาเบอใหญ่ๆ มันเฟื่อๆ นี่พี่น้อง แซ่บ ส่ำนี้ก็พอเลยพี่น้อง เก็บออกสิพี่น้อง บั่วเฮา ช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือน 4 เนาะพี่น้องเนาะ เดือน 4 เนาะ เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ก็ได้รื้อแล้วพี่น้อง เดือน 5 เดือน 6 นี่ก็ได้รื้อแล้วพี่น้อง ก็สิได้โละแปลงออก แบบว่าเซาหดน้ำนะพี่น้อง ก็สิทำความสะอาดไฮ่นา แล้วก็เตรียมดินหว่านข้าวนะพี่น้อง บัดนี้ เดือน 5 เดือน 6 นี่ก็เตรียมละ ก็เตรียมไว้นะพี่น้อง ทำความสะอาดไว้ ก็สิยังแต่หมากถั่วนะพี่น้อง สิดูแลแต่หมากถั่วนี่แหละบัดนี้พี่น้อง หมากถั่วเฮากำลังปลูกขึ้นเป็นเบ้อแล้วพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าหลุมนี่แหละพี่น้อง 20 กว่าหลุมนี่แหละ ก็สิดูแลแต่หมากถั่วบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าอยู่อันนี้เฮาแปลงเฮาก็เริ่มกู้เริ่มหยังแล้วก็กระเทียมก็เดือน 5 ก็ได้เก็บแล้วพี่น้อง เดือน 5 นี่ก็สิได้กู้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เดือน 5 เดือน 6 นะ นั่นล่ะ เบิดเดือนกุมภานี่แหละพี่น้อง เบิดเดือนกุมภานี่ละ ก็สิได้เก็บรื้อออกแล้วก็ไปดูแลพุ้นแหละพี่น้องบัดนี้ ผักทางเทิงหมดแล้วบัดนี้ ปลูกทางเทิงหมดแล้วบัดนี้ เอาง่ายหนีน้ำ เอาง่ายไป ปลูกจากขึ้นไปโคกหนีน้ำพี่น้องบัดนี้ ผักชีเฮาก็งามเลยพี่น้องนะ เบ้อมันนี่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ มันงาม เอาแต่เบ้อมันพี่น้อง หลายดอก สองสามเบ้อพี่น้อง บ่ได้ซอยใส่อันซุปมะเขือนะ หอมๆ นะพี่น้อง ปลูกหลายอยู่พี่น้อง ผักชีนี่ ซื้อมา 20 บาทมันพี่น้อง สอง น้อง นี่ล่ะ เฮาก็สิไปต้มมะเขือพี่น้องบัดนี้ เฮาเก็บผักพอละ ส่ำนี้ละ บ่หลายดอกพี่น้อง เก็บผักพอแล้ว เฮาก็สิไปต้มน้ำ ให้มะเขือเปื่อยดีๆ เฮาแล้วก็ตำมานี่ ถ้ามีปลาก็ใส่ปลา ถ้าบ่มีเฮาก็บ่ต้องใส่พี่น้อง แล้วแต่คนมัก เอาปลาทูมาปิ้งใส่ก็ได้พี่น้อง เอาปลาทูแซ่บคือกันพี่น้อง ปลาทูนี่ อันนี้สิกินแบบเพียวๆ แบบธรรมชาติเพียวๆ เลยพี่น้อง กับบรรยากาศเช้านี้ก็คืออยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง เฮาอยู่ไฮ่อยู่นา เฮาก็มีสวนผักเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นาก็เฮ็ดมา คลิปเด้อก็คลิปแต่แรกก็อยู่ทุ่งนาก็เฮ็ดงานหมุนไปหมุนมาจั่งซี้แหละเนาะ คลิป มีงานเฮาก็เฮ็ดลงก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหละพี่น้อง คลิปบ้านนอกเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ไป เตรียมเฮ็ดกินกับข้าวกินก่อนพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดเสาต่อ แล้วก็ต่างๆ นานานะพี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง มื้อนี้ เอาอีกผักหนึ่งพี่น้องนะ นี่คือผักหยัง ผักอันกุยช่าย นี่นะ ผักกุยช่ายนะพี่น้อง ติดเลยพี่น้อง ถ้าติดเนี่ยขึ้นงามเลยพี่น้อง บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องนะ ปลูกไว้ซื่อซองหนึ่งพี่น้อง เคยปลูกแล้วปลูกไว้นะพี่น้อง กะปลูกให้พี่น้องเอาไปกาไปหยังแหน่ ไปบงแหน่พี่น้อง เขาอยากได้ก็ เวลาเขามาซื้อผักอยู่สวนก็เขาขอก็ให้เขาไปตัวนี้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยได้กินนะพี่น้อง ผู้ใดมักเขาก็ขอไปกินพี่น้อง เอาไปใส่ต้มข้าว ต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มหอมใส่ยำหมู่หั้นน่ะพี่น้อง งามแซ่บ กุยช่ายนี่ กุยช่ายนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งว่าอัน ผักอันนี้คืออันหยัง ผักหอม อันผักบัวแบ่งนี่ หว่านเมล็ดเด้พี่น้องนี่ หว่านเมล็ด ติดยากพี่น้อง ติดยาก ปลูกยากอยู่ เพราะว่ามันเป็นดินแข็งนะพี่น้อง มันดินเฮานามันอยากแข็งนี่พี่น้อง มันก็เลยบ่งามพี่น้อง นี่แหละ ถ้ามันได้ติดแล้วก็เบอร์ลำนี่ใหญ่พี่น้อง ลำใหญ่ เป็นลำใหญ่พันธุ์นี่ เบอร์ใหญ่พี่น้อง เบอร์ใหญ่อีหลีพี่น้อง ถ้ามันได้ติดนะ หว่านจากเมล็ดพี่น้องนี่ อันนี้หมู่เขาเก็บได้สองรุ่นแล้ว อันนี้ก็หาสิขึ้นนี่ ต่างแต่อันปลูกทีแรกมาเนี่ยพี่น้องนะ ผักอื่นเก็บก่อนสิโละเบิดแล้วพี่น้องนะ ปลูกอันนี้ ปลูกพร้อมกันนี่ สิโละเบิดแล้ว นานขึ้น นานขึ้นพี่น้อง ปลูกยาก ไป บ่เป็นหยังพี่น้อง สำหรับบรรยากาศยามมื้อเช้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องเก็บมะเขือ เก็บผักยามมื้อเช้า ก็มีส่ำนี้พี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง กับการเฮ็ดงานแล้วก็ราคาที่เราจะเฮ็ดงานขึ้นโครง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม